ดวงชะตาในช่วงสองเดือนสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนปีพุทธศักราชเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ละท่านแต่ละลัคนาราศีจะมีวิถีชีวิตในช่วงสองเดือนสุดท้ายนี้อย่างไร สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของท่านในช่วงสองเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นก็คือเดือนพฤศจิกายนและก็เดือนธันวาคมค่ะ ดวงชะตาของท่านจะมีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่หลังจากที่ผ่านวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เนื่องจากในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนั้น ดาวใหญ่สามดวงประกอบไปด้วยดาวพระพุธ ดาวพระศุกร์และดาวพระพฤหัสได้ทำมุมเล็งกัน เป็นช่วงที่ดวงชะตาเข้าเกณฑ์ดวงอสีติธาตุด้วย ทำให้ดวงชะตาของท่านมีทิศทางขยับไปในทางที่ดีค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างในช่วงนี้จะทยอยเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ดวงดาวก็ไม่ได้มีแค่เพียงสามดวงที่ได้กล่าวถึง ยังมีดาวดวงอื่นที่ส่งอิทธิพลต่อท่านด้วย ซึ่งดาวที่มีอิทธิพลอย่างมากต่อแต่ละลัคนาราศีในช่วงสองเดือนสุดท้ายนี้ ก็คือดาวพระอังคารค่ะ ถือว่าเป็นดาวหลักที่เราจะใช้ในการพยากรณ์ในคลิปวิดีโอนี้เลยก็ว่าได้ ดาวพระอังคารจะมีการโคจรผิดปกติ โคจรวิปริต ตั้งแต่วันที่ ห้า พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ เก้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผลต่อดวงชะตาของท่านยาวไปจนถึงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยนะคะ และมันก็ไม่ได้มีแค่ผลด้านดีที่จะเกิดขึ้น ในระหว่างทางก็อาจจะมีผลกระทบที่จะทำให้เกิดเรื่องเกิดราวในด้านลบต่อคุณได้บ้าง และไม่ว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร จะดีหรือร้าย มันขึ้นอยู่กับวิธีการรับมือ แล้วก็การปรับตัวเพื่อเอาตัวรอดของแต่ละบุคคลค่ะ หนทางในช่วงสองเดือนสุดท้ายนี้ของแต่ละลัคนาราศีจะเป็นอย่างไร เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนั้น ดวงชะตาของคุณในช่วงสองเดือนสุดท้าย คุณได้รับอิทธิพลจากดาวหลายดวงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวพระพุธ ดาวพระศุกร์ ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระเสาร์ ดาวพระพฤหัสบดี และที่สำคัญเลยก็คือดาวพระอังคารค่ะ เราก็จะไล่เรียงกันไปแต่ละดวงดาวนะคะ สำหรับดาวพระพุธซึ่งดาวพระพุธนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริค่ะณปัจจุบันนี้นะคะได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีพิจิก และต่อไปก็จะเข้าสถิตอยู่ที่ราศีธนูเข้าสู่เรือนลาภะแล้วก็ต่อด้วยเรือนวินาศของดวงชะตาค่ะ เป็นจังหวะที่ดาวพระพุธจะเข้ามาสร้างความปั่นป่วนให้แก่ชาวลัคนาราศีมังกรโดยเฉพาะในเรื่องของเงินทองเรื่องของทรัพย์สินทรัพย์มรดกต่างๆรวมไปถึงปัญหาเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นอาจจะกลับมาลุกลามอีกครั้งหนึ่ง เมื่อดาวพระพุธโคจรมาสร้างความปั่นป่วนแบบนี้นะคะชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องตั้งสติให้ดีค่ะแต่ก็ต้องบอกกับชาวมังกรนะคะว่าไม่ต้องกังวลใจจนเกินไปค่ะเพราะดาวพระพุธนั้นเวลาโคจรโยกย้ายราศีแต่ละครั้งจะโคจรมาสถิตอยู่ไม่นานสร้างความปั่นป่วนได้เพียงแค่ชั่วขณะเท่านั้นค่ะไม่ได้หมายความว่าจะรบกวนดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรตลอดระยะเวลาสองเดือนเพียงแต่สมัยเองก็ไม่อยากจะให้ชาวลัคนาราศีมังกรชะล่าใจ พยายามใช้อิทธิพลด้านบวกของดาวพระพุธให้เกิดประโยชน์นะคะ เพราะอย่างไรก็ตามดาวพระพุธก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ สุภะหมายถึงความลงตัวความลงรอยความเจริญรุ่งเรืองความก้าวหน้าสุภะหมายถึงชื่อเสียงหมายถึงทางไกลทางต่างประเทศ หากชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดที่กำลังจะติดต่อกับงานทางไกลงานทางต่างประเทศหรือบางคนกำลังจะดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการศึกษาไม่ว่าจะศึกษาต่อต่างจังหวัดศึกษาต่อต่างประเทศล้วนแล้วแต่จะได้รับผลประโยชน์ดีๆค่ะ และในจังหวะสองเดือนสุดท้ายนี้ชาวลัคนาราศีมังกรมักจะได้รับข่าวดีงานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศทางไกลเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีการสื่อสารต่างๆจะมีมุมที่ดีเกิดขึ้นค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ต้องทำทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องอยู่บนพื้นฐานของศีลและจริยธรรมด้วยนะคะสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรหากเคยขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่หรืออาจจะเคยขอความช่วยเหลือจากญาติผู้ใหญ่ใครก็ตามที่อายุมากหรืออาวุโสมากกว่าคุณ คุณก็คาดหวังว่าเขาเหล่านั้นจะช่วยเหลือคุณได้เหมือนเดิม ในช่วงที่ดาวพระพุธโคจรเข้าเรือนเสียคือมาอยู่ที่ราศีธนูคุณต้องพึงระมัดระวังให้มากนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่คนเดิมที่เคยช่วยเหลือคุณได้เขาอาจจะไม่มีศักยภาพมากพอที่จะช่วยเหลือคุณหรือเขาอาจจะไม่ได้อยากช่วยเหลือคุณแล้วก็ได้หรือไม่เช่นนั้นกลับกันค่ะจะเป็นจังหวะที่เขาและคุณมีปัญหาไม่ลงตัวไม่ลงรอยกัน เป็นช่วงที่เขาเพ่งเล็งหรือคอยจับผิดคุณด้วยซ้ำไปค่ะ ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วย ดังนั้นสมัยจึงเน้นย้ำนะคะ การกระทำของชาวลัคนาราศีมังกร ในช่วงสองเดือนสุดท้ายนี้ควรตั้งอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง อย่าให้มีช่องโหว่ อย่าให้มีรูรั่ว ไม่เช่นนั้นคนอื่นๆจะเอาจุดที่เป็นช่องโหว่ตรงนี้มาเล่นงานคุณได้ค่ะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องพึงระมัดระวังอีกประการหนึ่งคือเรื่องของคำพูดคำจา เพราะดาวพระพุธนะคะก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริ การพูดการจาอะไรต้องเป็นไปอย่างอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ อย่าพูดในทางที่ผลีผลาม อย่าพูดในทางที่แสดงอาการก้าวร้าวหรือมั่นใจในตัวเองจนเกินไป ไม่เช่นนั้นอาจจะมีคนมาตอกกลับคำพูดของคุณ หรือมีคนที่ไม่ชอบในกิริยาท่าทางของคุณจนเกิดมาเป็นศัตรูต่อคุณได้ ทุกสิ่งทุกอย่างควรที่จะดำเนินด้วยความเรียบง่ายและดำเนินให้อยู่ในความของอ่อนน้อมถ่อมตนจะดีกว่า ต้องตั้งสติต้องใจเย็นทุกอย่างควรจะมองด้วยภาพกว้างจะดีกว่านะคะ คุณจะได้จัดการและรับมือกับทุกอย่างได้ดียิ่งขึ้น สำหรับดาวพระอังคารค่ะ ดาวพระอังคารถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ และถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของชาวลัคนาราศีมังกร ดาวพระอังคารได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ มาอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตาทำมุมเล็งลัคนาราศีเกิดค่ะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีการโคจรวิปริตเกิดขึ้นนะคะ ดาวพระอังคารโคจรมาเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณ แล้วก็เริ่มโคจรผิดปกติโคจรวิปริตด้วย ไม่พอเท่านั้นดาวพระอังคารได้ตำแหน่งเป็นนิจค่ะ ซึ่งคำว่านิจหมายถึงความเสื่อม หมายถึงต่ำต้อยด้อยค่าอ่อนแรงอ่อนกำลัง หมายถึงไม่มั่นคงไม่ต่อเนื่องค่ะ เมื่อดาวพระอังคารโคจรเล็งลัคนาราศีเกิด อาจจะเป็นช่วงที่ดาวพระอังคารนั้นส่งผลเสีย ในแง่มุมของความแปรปรวนต่อตัวคุณนะคะ เพราะดาวพระอังคารนั้นก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ และดาวเจ้าเรือนลาภะ ความแปรปรวนอาจจะเกิดขึ้นจากครอบครัว เกิดขึ้นจากญาติสนิทมิตรสหาย เกิดขึ้นจากเพื่อนที่สนิท เกิดขึ้นจากตำแหน่งหน้าที่การงานที่คุณได้รับมา หรือเกิดขึ้นจากลาภผลการเงินการทองที่เข้ามาสู่ตัวคุณค่ะ อาจจะทำให้เป็นเรื่องเป็นราวได้อย่างเช่นผลประโยชน์ที่มันกองอยู่ตรงหน้า มันไม่ใช่เป็นแค่ของคุณเพียงคนเดียว มันอาจจะเป็นของคนอื่นๆด้วยที่ต้องมาจัดสรรแบ่งสรรปันส่วนกันแล้วทำให้เกิดการทะเลาะวิวาท รวมไปถึงชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ ในระยะนี้อารมณ์ของคุณค่อนข้างที่จะแปรปรวน เพราะดาวพระอังคารก็ถือว่าเป็นดาวแห่งอารมณ์ เมื่อโคจรเป็นนิจโคจรได้ตำแหน่งที่อ่อนแรงอ่อนกำลังแบบนี้ ย่อมส่งผลกระทบในด้านอารมณ์และจิตใจของชาวลัคนาราศีมังกรอยู่ไม่น้อย ชาวมังกรหลายๆคนหลายๆท่าน อารมณ์เหวี่ยงวีนนะคะ อารมณ์ไม่นิ่งค่ะ ตอนเช้าทะเลาะกับอีกคนนึง ตอนบ่ายกลับมาคืนดีกันแล้ว พอตกเย็นตกค่ำทะเลาะกันอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้ เรื่องราวแบบนี้จะเกิดขึ้นกับคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวนะคะ ก็ต้องพยายามควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดี ยิ่งถ้าเรื่องเหล่านั้นมันมีเรื่องของการเงินและผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแล้ว มันจะยิ่งสร้างความเสียหายให้แก่ชาวลัคนาราศีมังกรมากขึ้น การแบ่งสรรปันส่วนอาจจะไม่ได้รับความยุติธรรมเท่าที่ควร หรือแม้แต่เรื่องโชคลาภหรือกำไรกำไรที่มันควรจะเป็นของคุณกลับกลายเป็นว่ามีคนอื่นมาตัดหน้าไป หรือคุณอาจจะได้รับแบบไม่เต็มเม็ดไม่เต็มหน่วยค่ะ งานใดที่คุณทำอย่างเต็มที่ กิจการใดที่คุณลงมือปฏิบัติอย่างจริงจัง ผลลัพธ์ผลตอบแทนที่คุณควรจะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันกลับถูกบั่นทอนออกไป ตรงนี้ก็ต้องพึงระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกร ดาวพระอังคารนะคะ ก็ยังถือว่าเป็นจังหวะที่จะเกื้อหนุนให้ชาวลัคนาราศีมังกรได้รับผลดีผลบวกเช่นกัน เพราะดาวพระอังคารโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนปัตตนิ จะเป็นช่วงที่กระตุ้นให้คนรอบข้างตัวคุณโดยเฉพาะคนที่เป็นเพศตรงข้าม หรือคนที่เป็นคู่รัก คนรัก เป็นญาติสนิทมิตรสหาย เข้ามาให้การช่วยเหลือสนับสนุนค่ะ และการที่ดาวพระอังคารมาสถิตอยู่ในเรือนปัตตนิเล็งลัคนาราศีเกิดแบบนี้ ชาวมังกรย่อมได้ลาภผลจากเพศตรงข้ามอย่างชัดเจน ใครที่ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะ คุณลองเอาตัวเลขของคนรักคู่รักไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีเกิดเลขอายุเบอร์โทรศัพท์หรือบัตรประจำตัวประชาชนไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ ไม่เช่นนั้นลองสังเกตดูนะคะว่าในช่วงสองเดือนสุดท้ายของปีนี้ เพศตรงข้ามจะเข้ามาเกื้อกูลและสนับสนุนคุณได้เด่นมากยิ่งขึ้น นี่ก็ถือว่าเป็นผลดีและผลที่ต้องระมัดระวังจากดาวพระอังคาร ส่วนดาวพระพฤหัสบดีค่ะ ซึ่งดาวพระพฤหัสบดีนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ แล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีมังกร ดาวพระพฤหัสบดีได้มีการโคจรวิปริตหรือโคจรถอยหลังในระยะนี้ คุณต้องระมัดระวังเรื่องราวใดก็ตามนะคะ ที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว ที่มันเคยจบไปแล้ว มันอาจจะกลับมาเป็นปัญหาใหม่อีกครั้งหนึ่งต่อตัวคุณ เพราะฉะนั้นชะล่าใจไม่ได้ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องทำอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง ให้อยู่บนศีลบนจริยธรรมไม่เช่นนั้นปัญหาและอุปสรรคเก่าๆจะย้อนกลับมาเล่นงานตัวคุณ ช่วงที่ดาวพระพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวศุภเคราะห์ใหญ่โคจรผิดปกติแบบนี้ ให้พยายามดูสภาพแวดล้อมของตัวคุณให้ดีนะคะ สภาพแวดล้อมที่อยู่รอบตัวคุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผู้คน การเดินทาง บรรยากาศการทำงานต่างๆ คนที่คุณใกล้ชิด รอบตัวคุณอาจจะมีเกณฑ์เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม จากที่เคยเป็นมิตรเป็นไมตรีต่อกันกลับกลายเป็นว่าอาจจะเกิดเป็นคู่อริคู่ศัตรูก็ได้ จากที่เคยถูกกันถูกคอกันกลับกลายเป็นว่าติดขัดไม่ราบรื่น คุยกันไม่ลงตัวไม่ลงรอย ช่วงนี้ไม่ควรที่จะไว้ใจใครนะคะ หากคุณไหว้วานใครให้ทำงานแทนคุณ คุณต้องติดตามผลงานต้อง follow งานให้ดีค่ะ เขาอาจจะสร้างความเสียหายหรือสร้างความผิดพลาดให้แก่คุณได้ และชาวลัคนาราศีมังกรบางคนนะคะ ก็อาจจะมีเกณฑ์เจอปัญหาระหว่างคุณและญาติพี่น้อง ระหว่างคุณและเพื่อน ระหว่างคุณและคนที่ทำงาน ต้องระมัดระวังเรื่องความสัมพันธ์ให้ดีค่ะ ความสัมพันธ์ในที่นี้นะคะ จะไม่ได้หมายถึงความสัมพันธ์ในเชิงชู้สาวนะ เป็นความสัมพันธ์ในแง่มุมต่างๆ คือระหว่างเพื่อน ระหว่างญาติพี่น้องและคนรู้จักนั่นเอง สำหรับดาวพระเสาร์นะคะ ซึ่งดาวพระเสาร์ถือว่าเป็นดาวที่มีความสำคัญต่อชาวลัคนาราศีมังกรเป็นอย่างมาก เพราะถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณค่ะ ดาวพระเสาร์นะคะ ในขณะนี้โคจรผิดปกติโคจรวิปริตค่ะ ดังนั้นในระยะนี้นะคะ มันเหมือนกับว่าจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว หรือไม่เช่นนั้นนะคะ คุณจะรู้สึกยอมแพ้หรือท้อแท้อะไรง่ายไปหน่อย ถ้าชาวมังกรได้ยินได้ฟังคลิปวิดีโอนี้นะคะ อย่าพยายามทำตามดวงดาวค่ะ อะไรที่มันไม่ดีให้เรารู้และต้องพยายามปรับและแก้ไข เมื่อคุณรู้สึกอ่อนแรงอ่อนกำลังท้อแท้เหนื่อยง่าย รู้สึกว่าหลายสิ่งหลายอย่างไม่เป็นไปอย่างที่คิดรู้สึกท้อใจ ขอให้คุณฮึดกลับมาสู้ค่ะ เพราะอย่างไรก็ตามอยากจะให้คุณมองในแง่บวกเอาไว้นะคะ ว่าดาวพระเสาร์ดาวประจำตัว โคจรสถิตอยู่ในเรือนกดุมภะเรือนการเงิน มันมีโอกาสที่จะได้เงินค่ะ เพียงแต่ว่าสิ่งที่คุณเคยทำสิ่งที่มันเป็นมาตรฐานเดิมของคุณ แล้วคุณเคยได้รับเงินเดิมๆนั้นมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้ว คุณต้องทำมากกว่าเดิมค่ะ มากกว่าเดิมสองเท่า คือต้องขยันมากขึ้น แอคทีฟมากขึ้น กระตือรือร้นมากขึ้น จึงจะได้เงินเท่าเดิม ตรงนี้เป็นสิ่งที่ชาวมังกรจะต้องพึงรู้เอาไว้นะคะ ขยันมากกว่าเดิม เพื่อให้ได้เงินเท่าเดิม แต่อย่างไรก็ตามทิศทางในการได้เงินหรือได้รับผลประโยชน์ก็ยังมีอยู่ อย่าเพิ่งท้อใจไปค่ะ ใจเย็นๆ ตั้งสติเอาไว้ แล้วทุกอย่างจะค่อยๆลงตัวลงรอยเอง การที่ดาวพระเสาร์โคจรวิปริตอย่าลืมดูแลในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้อย่าพยายามเอาความเครียดเอาความกังวลจากคนรอบข้างเข้ามาสู่ตัว ทำใจโล่งๆเข้าไว้ เลือกคบคนที่มีพลังงานบวกจะดีกว่าค่ะ ส่วนดาวพระอาทิตย์นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ ดาวพระอาทิตย์จะทำการโคจรโยกย้ายมาสถิตอยู่ที่ราศีตุล แล้วก็จะโยกย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกและเข้าสู่ราศีธนูตามลำดับ นั่นก็คือสถิตอยู่ในเรือนกัมมะ สถิตอยู่ในเรือนลาภะ และต่อด้วยสถิตอยู่ในเรือนวินาศค่ะ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าในช่วงปลายปีดาวพระอาทิตย์ที่โคจรสถิตอยู่ในเรือนวินาศนี้ อาจจะส่งความเสียหายให้กับชาวลัคนาราศีมังกร คุณจะต้องพึงระมัดระวังในเรื่องของชื่อเสียงเครดิตความน่าเชื่อถือ อย่าไปข้องเกี่ยวกับสิ่งสีเทา อย่าไปข้องเกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมาย ในช่วงนี้คุณอาจจะยังมองไม่เห็นผลกระทบอยู่ หรือยังมองไม่เห็นด้านลบที่เกิดขึ้น เพราะดาวพระอาทิตย์ยังสถิตอยู่ในภพเรือนที่ดีค่ะ แต่ในช่วงปลายปีนะคะ ก็อยากจะให้คุณพึงระมัดระวังเอาไว้ อย่าข้องเกี่ยวกับสิ่งที่มันเป็นอันตรายหรือเรื่องราวเสี่ยงๆค่ะ หลีกเลี่ยงได้ก็ขอให้หลีกเลี่ยง และอย่าไว้ใจใครมากจนเกินไป อย่าไปเชื่อใจคนอื่นค่ะ ต้องปฏิบัติเนื้อปฏิบัติตัวให้อยู่ในกฎเกณฑ์ที่ดีและเชื่อตัวเองดีที่สุด ชาวลัคนาราศีมังกรได้ยินได้ฟังแบบนี้ สมัยเองก็ไม่อยากจะให้คุณวิตกกังวลมากจนเกินไป การดูดวงก็ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นการแนะแนวทางในการดำเนินชีวิต เพื่อให้คุณจะได้ไม่ประมาทในการใช้ชีวิตนั่นเอง และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกร ชาวมังกรท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ